เงียบปิด
นั่นน่ะ
เออตั้งไว้โอ้ยเดี๋ยวผมยิงเดี๋ยวผมยิง
โอ้ยหนึ่งนาทีเท่านั้น
อยู่ไหนกัน
ในกระเป๋า
อันตายแล้วเดียว
บอกคุยนะ
แค่คุณช่วย
โดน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 ตัว
อยู่ไหนอยู่ไหนไปบอกลูก
ไปไป ไปไปกองนะ
ไป
ไป
หัวผมมีเยอะกว่าอัน
ไหนเออ
คุณช่วย
โอ้ มันลงไปได้หรอไหม ลงไปแบบนี้
มันลงไปด้านขวา
เออ
แม่งดึงมันตีสัตว์
มันลงน้ำ
ลงไป
นี้ทีนี้ใจแล้วบอก บอก บอกแล้ว ไอ้เก็บมันตรงนี้นะ เฮ้ยนี่มันลงน้ำเนี่ย
ลงไหน
ตีสัตว์
แม่อีกอ่ะ แค่คนใหม่กว่าที่ไหนวะ
เ
สาธุ
ระเบิดกูก็ไม่เกี่ยวมันมีบ้านแค่นี้ด้วยมันก็ระเบิดกู
หลังกินมาม่าแน่กินน้ำลูก
เห็น เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ต้องไม่บังหรอ
มึงสเต็ปการเล่นซ้อมกูอะมาถอนกูใส่ข้ากู
เอาละหลายพูดเลยปืนอ่ะ
มีใส่กายพอแรงมันน่าจะไอวัน
ซื้อเรียนทุกปืนมาเลยเลย
เอามาทานเอา
กูละห้าสิบสองมือแล้ว
ฮะเอ๊ะ
หัวของเราเลย
แล้วอ่ะ มันอยู่ไหน
ผมก็คุณคุณออก
นี่
กระเป๋าที่ไหนกันกระเป๋าเนี้ย
มึงเนี่ยอยู่ไหน
ไอ้สัตว์ยิงแรงวะ
เฮ้ยกูเห็นมันเลย
อ่ามีกู สองร้อยสี่สิบมือ
โอ้ จบ
ปืน
แจกว่าแจกว่าบ้านไปไปแจกว่า ไปว่า
หลังนี้ก็ไม่เห็นมันหรอก
เก็บของเรา เโอ้ตาย
เรียบร้อย
ตั้มดิ
นี่เหรอ